ครับวันนี้ผมกำลังจะกินมาม่านะครับเนี่ยมาม่าครับเออผมตอนนั้นผมลืมว่า มันมันยังไงอะครับ งั้น
ก็ไปเอาหลอดมาสิ
ผมเตรียมตัวนั่นได้เลย เตรียมตัวซื้อได้เลยนะครับ โอเค เอาระวังหน่อยนะครับ อ้าวเดี๋ยวผมตัดภาพที่ผมกินผมเทน้ำร้อนเสร็จแล้ว ปุ๊บ โอเคผมเทน้ำร้อนเสร็จแล้ว
เอาดีนะครับคือ
ผมก็ยังไม่ได้เสร็จโอ้ พริก โอ้ my god โอ้
น้องกินให้หมด
อันนี้ซ่อมนะครับอันนี้ซ่อมเออ
วันนี้ผมขอเผ็ดๆเลย
ขอไปเสร็จเลยเหรอมา มาดิ เฮ้ยใครมีที่วางกล้องไหมวะ ใครมีที่วางกล้อง
ไม่มี
เอาไม่มี
ช่างมันวางเลยวางเลย
จบเอาไว้ตรงนี้ เฮ้ย ยังไง ถือกล้องที่ไหน ถือกล้องที่ไหน มา ร้อนเผ็ดหรอ
อืม ผมจะลองสักคำหนึ่งนะครับ
โอ้ เผ็ดอยู่ เผ็ดใช่ไหม
นี่ฝากกล้องก่อนนะ
ตอนนี้เออพริกผมได้แล้วครับ ท่านผู้ชม งั้นเตรียมตัวได้เลย กองกองโอ้ จนกินน้ำเลยขอท่าน โหกินน้ำตุ๊ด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 อะไรอย่างงี้นี่ ตอนนี้ได้แล้วครับ อะไรของปูพิงก็ไม่รู้ มา ผมจะกินได้เลย ผมจะกินนะ เออกล้อง กล้อง
มาดูอาร์มี่นะครับ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะครับ
ลุงชม เห็นนะ ไม่กล้ากินว่ะ อืมอร่อยนะ
จริงสิขอลองสิ
แต่ไม่เผ็ดไม่เผ็ดหรอกทำไม ลอง
ไหนๆขอลองดู
เนี่ย
อืม ผมดูหน้าคนที่แบบชอบกินนะ โอ้โหเส้นติดปากเลย <laughs> เส้นติดปาก เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด
รสมาก รสเกิน
ขอตัดคลิปมาตรงนี้ก่อนครับปกติแล้วผมแค่ใส่ลมเฉยๆไม่เชิงอะไรหรอก เอ้ยเพื่อน อร่อยป่ะ ขอได้ดูเส้นดิ เผ็ดว่ะ
เขาไม่แห่เลย
อร่อยมากเลยนะพูดจริงครับ มันทำให้ผมรู้สึกแบบ เผ็ดๆนิดนึงดูสิครับนี่เส้นครับเส้นมันจะออกสีส้มๆใช่ไหมครับดูดิ ฮู้เผ็ด เผ็ดใช้ได้นะครับ
ลูกของผู้วิ่งสิครับเขาเทก็เทใส่ ใส่ถ้วยหมดเลยดูค่ะดู อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ากินนะเขาเรียกว่าเท ดูโอ้โหอะไรวะ
ครับผมเทให้เพื่อนครับจะได้รวมรสชาติให้มันเผ็ดกว่าเดิมครับ นี่ครับสภาพคนเผ็ดครับ น้ำก็จะเหลือแค่นี้ ไม่เหลือแม้แต่หยดเดียวครับดูดิ ดีเจอดี
อร่อยจริงอร่อย
ช่วยกันกินอะ
กิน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  ตอนนี้ผมจะกินมาม่าด้วยทำบิ๊กบ็อกดูดิว่าตายหรือไม่ตาย
ลองดูเพื่อน ไหวไหม
ซี่ว่ะ ว้า
อย่าถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่
ปั่นเลย เอาใหม่เอาใหม่ทีด้วยการกินเส้นแล้วก็ทำบีทบ็อกด้วย อะไร
น่าจะอร่อยนะครับแต่ผมขอลองเส้นหนึ่งนะครับ
อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยอยู่อร่อย งั้น งั้นผมจะผมจะตัดคลิปตอนที่ผมกินหมดเลยครับ ตอนนี้เออเขาเผ็ดมากเกินไปครับเขาเผ็ดมากๆเลย
ตอนนี้คือพวกผมเผ็ดมากเลยนะครับ เอ๊ะ
ถ่ายหน้าตัวเองถ่ายหน้าตัวเอง